สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพ่อคุณแม่พาน้องไปแคมปิ้งค่ะ วันนี้เรามากันที่ Tani Camping อยู่ที่ชะอม จังหวัดสระบุรีค่ะ อากาศดีมากๆ ตอนกลางคืนหนาวมากๆค่ะ ลานกางเต็นท์ที่นี่มีสระน้ำให้เด็กๆ ได้เล่นตลอดทั้งปีเลยค่ะ สระน้ำมี3สระแต่ถ้าเด็กๆ เล็กๆ ต้องใส่เสื้อชูชีพ มีบ้านพักและเต็นท์ให้บริการด้วยค่ะ ส่วนใครที่มากางเต็นท์คนละ 200 บาท ส่วนเด็กฟรีค่ะ ห้องน้ำมีบริการ 2 จุดค่ะ จุดแรกอยู่บริเวณลานด้านล่าง และตรงนี้เป็นจุดที่ 2 อยู่ด้านบนค่ะ มีจุดล้างจานอยู่ด้านหน้าค่ะ ให้คุณพ่อทำหน้าที่กางเต็นท์ไปก่อนค่ะ ส่วนน้องจะไปเล่นน้ำค่ะ พอตกเย็นคุณแม่และนานาช่วยกันเตรียมอาหารเย็นเยอะมากๆเลยค่ะ วันที่น้องไปมีพี่ๆมาเล่นดนตรีด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบาย